เทรด GJ ให้กำไรใช้ทฤษฎีที่เรียบง่ายได้ด้วย EP นี้นะครับ มีเพื่อนๆขอกันเข้ามานะครับ ว่าอยากได้ระบบเทรดที่จบในวัน แล้วก็เทรดในคู่ GJ Time Frame 30 นาทีนะครับ วันนี้ผมก็มาจัดให้แล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อย ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ รบกวนนิดนึงนะครับ กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับ KC Forex Trading สวัสดีครับ การเทรดของเราเนี่ยเต็มไปด้วยความท้าทาย หนึ่งในปัจจัยของความสำเร็จก็คือจิตวิทยา การเข้าใจกลไกและการทำงานของจิตใจของมนุษย์ มันมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องในการตัดสินใจ ในด้านความคิดหรือมีแรงจูงใจจากสิ่งแวดล้อมรอบข้างนะครับทำให้เราตัดสินใจถูกหรือตัดสินใจผิด โดยที่บางครั้งเราก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจิตวิทยาในการเทรดก็เลยเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่จะช่วยให้เราควบคุมอารมณ์ และก็จัดการความเสี่ยงในการตัดสินใจอย่างมีเหตุผล ที่สำคัญระบบเทรดของเราเนี่ยต้องมีความชัดเจนในจุดเข้าและจุดออก จุดทำกำไร กรณีที่เราจะเทรดให้ได้เปรียบนะครับ ผมก็ขอแนะนำให้ใช้โบรกเกอร์ที่มีspread ต่ำอย่างโบรกเกอร์ IUX เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี 2016 มีใบอนุญาต FSCA และ MISA สมัครเปิดบัญชีโบรกเกอร์ IUXMarkets รับฟรีทันที 30 เหรียญสำหรับโบนัสเริ่มต้นในการเทรด มีบัญชีเทรดที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นบัญชี Standard Standard Plus Low แล้วก็ Pro และที่ผมชอบมาก ๆ นะครับ ก็คือโบนัสเงินฝากที่สูงสุดถึง 3,300 เหรียญเฉพาะบัญชีประเภท Standard Plus เท่านั้นนะครับ ฝากถอนรวดเร็วมาก ๆ นะครับ ฝากขั้นต่ำเพียงแค่ 10 เหรียญเท่านั้น ถอนขั้นต่ำได้ตั้งแต่ 3 เหรียญขึ้นไปเลยนะครับ และเขายังให้เลเวลเลตมาสูงถึง 1 ต่อ 3,000 เลยนะครับ ซึ่งเหมาะมาก ๆ กับคนที่ชำนาญในระบบและเป็นมืออาชีพแล้วนะครับ นอกจากนี้เขายังมีแชท support ไทยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ตอบไวให้บริการดี มีหลากหลายภาษาให้เลือกใช้นะครับ และอย่าลืมไปรับโบนัสฟรี 30 เหรียญจากโบรกเกอร์ IUX เพียงแค่คลิกเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ แล้วสมัครเปิดบัญชีก็รับ 30 เหรียญไปเทรดกันแบบฟรีๆได้แล้วนะครับ เรามาเริ่มด้วยการตั้งค่าระบบเทรดใน GJ กันเลยนะครับ ไปที่ Insert นะครับ มาที่ Indicator มาที่ Moving Average วันนี้เราจะใช้ Period 120 Linear Weight Apply to Close นะครับ มีเพิ่มที่ Level คลิกเข้ามาที่ Level Level ใช้เป็น 200 แล้วก็ลบ 200 นะครับ ตัว Level เนี่ยเราจะใช้เป็นตัวตั้ง SL นะครับ กดโอเคเข้าไปเราก็จะได้เส้นแบบนี้มานะครับ เราจะไม่ได้ใช้เส้นสีน้ำเงินเป็นจุดเข้านะครับ ใครจะไปเปลี่ยนเป็นเส้นประก็ได้นะครับ แต่จุดเข้าของเราเนี่ยจะใช้เงื่อนไขของเส้นสีชมพู เดี๋ยวมาดูเงื่อนไขจุดเข้ากันเลย กราฟเนี่ยเขาจะมีการผันผวนทะลุเส้นสีชมพูขึ้นไปมาอยู่แล้วนะครับ เราจะใช้เส้นสีชมพูเราเนี่ยเป็นแนวรับหรือแนวต้าน กรณีที่กราฟเคลื่อนที่เป็นเทรนนะครับ กราฟจะขึ้นแล้วก็ย่อแล้วก็ขึ้นต่อใช่ไหมครับ จุดที่เราจะเข้าก็คือจุดนี้นะครับ จุดที่เขาย่อก็จะเป็นบริเวณนี้นะครับ อย่างบริเวณนี้นะครับกราฟทะลุลงมาต้องทะลุเส้นสีชมพูลงมาก่อน เมื่อทะลุลงมาแล้วนะครับต้องมาชนเส้นสีน้ำเงิน เพื่อแจ้งว่าเป็นทิศทางขาลง จังหวะที่เขากลับไปนะครับปิดเป็นแท่งแดงตรงเส้นสีชมพูตรงนี้ เราจะมองว่าเป็นการย่อสมบูรณ์ นั่นก็คือเขากลับมา retest ที่เส้นสีชมพู เราสามารถเปิด sell ได้เลยนะครับ SL ที่เส้นสีฟ้า ตรงจุดนี้ก็เก็บ TP 1 ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หรือใครจะไป back test เพิ่มเติมแล้วก็ขยายระยะ TP ก็ได้เช่นเดียวกัน เราจะเข้าเทรดแค่ทีละออเดอร์นะครับ จังหวะที่เขากลับขึ้นมาเนี่ยเราจะไม่เข้าเพิ่มนะครับ เราจะปล่อยไป เพราะว่าป้องกันความเสี่ยงในจุดที่เราโดน SL ด้วย เราเข้า sell ตรงจุดนี้นะครับ กราฟวิ่งมาถึง TP 1 วัดระยะดูเท่าไหร่ 300 จุดนะครับ ก็จบได้เป็นที่เรียบร้อย 1 ไม้ ใครที่ขยายระยะ TP กราฟวิ่งสูงสุดอยู่ที่ TP 3นะครับ ตรงนี้วิ่งไป1,000 จุด ซึ่งระยะ TP เนี่ยมันอยู่ที่ว่าใครจะทนระยะได้เท่าไหร่ด้วยนะครับ และไม่ใช่เรื่องของการที่ทนระยะกำไรได้อย่างเดียว มันเป็นเรื่องของความชำนาญในการใช้ระบบเทรด เรารู้จักระบบเทรดนั้นดีแค่ไหน กรณีที่เราถือยาวๆเนี่ยแนะนำให้ใช้โบรกเกอร์ที่เป็น free swap นะครับ อย่างโบรกเกอร์ IUX ก็จะสามารถทำให้เราเทรดโดยการที่ไร้ความกังวลจาก swap นั่นเองนะครับ กรณีที่ swap เป็นบวกก็ดีไป แต่ถ้ากรณีที่ swap เป็นลบ แล้วกราฟเนี่ยกลับขึ้นไป SL มันจะกลายเป็นว่าเราติดลบมากกว่าเดิม เงื่อนไข sell ผ่านไปแล้ว ทีนี้เงื่อนไข buy นะครับ เรารอให้กราฟเนี่ยขึ้นมายืนเหนือเส้นสีชมพูให้ได้ โดยการที่เขาต้องมาสะกิดด้านบนก่อนนะครับสะกิดเส้นสีฟ้า จังหวะที่เขาย่อลงมาบริเวณเส้นสีชมพูนะครับ และปิดเป็นแท่งเขียวแบบนี้เราก็เข้า buy SL ที่เส้นสีฟ้าเช่นเดิม เก็บ TP 1 เท่าเป็นที่เรียบร้อย จังหวะนี้เนี่ยวิ่งไป 290 จุดนะครับ ก็เก็บ TP ได้เป็นที่เรียบร้อย เมื่อเก็บ TP แล้วนะครับ จุดนี้มีการลงมา retest เส้นกลางอีก 1 ครั้ง ปิดขึ้นไปเป็นเขียว เราก็เข้า buy ได้อีก 1 ครั้งนะครับ กราฟวิ่งไป TP 1 เท่า ระยะวิ่งอยู่ที่ 370 จุด ก็สามารถทำกำไรได้ถึง 2 รอบ ตรงนี้นะครับ เรา buy เข้าไป จะสังเกตว่าจุดเข้าก่อนหน้านี้ของเรานะครับ ไม่มีแท่งไหนที่ทะลุเหนือเส้นสีชมพูขึ้นมา หรือจุดเข้าที่เรา buy ตรงนี้ไม่มีแท่งไหนทะลุเส้นสีชมพูลงไป ตรงนี้ก็ไม่มี แต่แท่งนี้เมื่อเราเข้า buy ปุ๊บเขาขึ้นได้สักระยะหนึ่งนะครับเขาก็หลุดเส้นชมพูมา เมื่อหลุดเส้นชมพูมา เราปิดก่อนที่จะถึง SL เลยนะครับ เมื่อเขาปิดแท่งปุ๊บเราก็ปิดไม้ทิ้งเลยนะครับ ก่อนที่จะถึง SL กรณีที่เขากลับขึ้นไปปิดเป็นแท่งเขียวเราค่อยเปิด buy ใหม่ได้ เมื่อกราฟลงมาสัมผัสเส้นสีฟ้านะครับ เขาขึ้นไปเราก็จะรอจังหวะ sell ใช่ไหมครับ แต่ทีเนี้ยเขาขึ้นไปแล้วสามารถยืนเหนือเส้นสีชมพูได้นะครับ แล้วก็ sideway อยู่บริเวณนี้ หลุดกลับลงมาอีกครั้ง ตรงจุดนี้เราไม่ได้ทำอะไร กลับขึ้นไปยืนอีกครั้ง คราวนี้ถ้าเขาจะขึ้นจริงเราต้องรอให้เขาสัมผัสเส้นสีฟ้าก่อน เมื่อสัมผัสเส้นสีฟ้าเสร็จกลับลงมาปิดเป็นแท่งเขียวนะครับ ถ้าเราจะ buy นะครับ ตรงนี้ค่อนข้างสูงมากๆ สังเกตนะครับ จุดที่เราเข้า buy เนี่ยจะอยู่ใต้เส้นสีฟ้า Buy ใต้เส้นสีฟ้า buy ใต้เส้นสีฟ้า sell เหนือเส้นสีฟ้านะครับ ถ้าเราเข้า buy ตรงนี้เรา buy เหนือเส้นสีฟ้า ซึ่งเรามองว่ามันเป็นราคาที่สูงไปแล้ว เราก็อาจจะไม่เข้าตรงจุดนี้นะครับ ก็ปล่อยไป กราฟเนี่ยย่อกลับเข้ามาที่เส้นสีชมพูอีกครั้งเบรกขึ้นไปปิดได้นะครับ เมื่อปิดได้ตรงจุดนี้เราถึงค่อยเข้านะครับ จะเห็นว่าเงื่อนไขจุดเข้าของเราจะอยู่ใต้เส้นสีฟ้านะครับ เก็บ TP 1 เท่าได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ย่อกลับมาปิดเป็นแท่งเขียวอีกครั้งนะครับ เราเปิด buy เก็บ TP 1 เท่าเป็นที่เรียบร้อยนั่นเอง กราฟหลุดลงมาแต่ไม่สัมผัสเส้นสีฟ้านะครับ นั่นแสดงว่าเขายังไม่ลง เมื่อกลับขึ้นไปยืนได้ เราจะมองว่าเป็นโซน retest buy เราก็จะใช้จุดนี้เป็นจุดเข้า buy ต่อไปนะครับ ก็สามารถเก็บ TP 1 ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องรอให้เขากลับมา จุดนี้เขากลับมานะครับ retest ที่เส้นสีชมพู บริเวณนี้เราเข้า buy ได้เลยนะครับ กราฟก็วิ่งไป TP 1 เท่าเป็นที่เรียบร้อยนั่นเอง กลับมาอีกนะครับ เส้นสีชมพูเราก็เข้า buy ไปนะครับ จุดนี้เขาปิดลงมาใต้เส้นชมพูนะครับ ไม่ถึง SL เรา ปิดแท่งแดงอย่างนี้นะครับ เขาอาจจะลงก็ได้นะครับ เราก็ปิดทิ้งไปก่อน ถ้าเขากลับขึ้นไปยืนได้เราค่อย buy อีกทีหนึ่งจังหวะนี้มีการกลับขึ้นไปยืนนะครับ ปิดเป็นแท่งเขียว ปึ้ง เราค่อยเข้า buy อีกครั้งหนึ่ง SL ที่เส้นสีฟ้า เก็บ TP 1 เท่าได้เป็นที่เรียบร้อย กราฟเนี่ยควรจะ retest ตรงนี้ไม่ retest นะครับ ทะลุลงมาแต่ไม่ถึงเส้นสีฟ้า เรายังไม่ sell นะครับ ตอนที่เขากลับไป retest เส้นชมพู ตรงจุดนี้ retest เส้นสีฟ้านะครับ กราฟกลับขึ้นไป แต่ไม่ retest แล้วลงต่อนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาขึ้นไปก็ไม่ถึงเส้นสีฟ้าอีก แสดงว่ายังไม่ขึ้น จุดนี้นะครับ retest กลับขึ้นมาใกล้เคียงกับเส้นสีชมพู ปิดเป็นแท่งแดง เราก็ใช้เป็นจุดนี้เข้า sell เก็บ TP 1 เท่าได้เป็นที่เรียบร้อย กลับขึ้นมาอีกเขามาสัมผัสเส้นสีฟ้า แต่ก็ลงมาไม่ retest นะครับ หลุด เมื่อหลุดลงไป กลับมาทะลุเส้นสีฟ้าด้านล่างนะครับ ทะลุลงไปเลยนะครับ โดยที่ไม่ retest เส้นชมพูเลยนะครับ ตรงจุดนี้เราก็พลาดโอกาสไปเพราะว่าเขาขึ้นไปสัมผัสเส้นสีฟ้าก่อนนะครับ ก็ไม่เป็นไร กรณีที่ไม่มีเงื่อนไขแบบนี้นะครับ เราก็ไปหาเทคนิคในการเทรดคู่อื่นนะครับ ปล่อยว่างไปก่อนก็ได้นะครับ เมื่อหลุดกลับขึ้นไปนะครับ แล้วไป retest เส้นสีฟ้า จังหวะที่เขาปิดกลับลงมาเส้นสีชมพู แล้วปิดเขียวขึ้นไปได้ที่บริเวณเส้นชมพูเนี่ย เราก็ใช้เป็นจุดเข้า buy นั่นเอง SL ที่เส้นฟ้าเก็บ TP 1 เท่าได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ กลับลงมาทะลุเส้นสีฟ้าเราก็ปล่อยไปก่อน เขาบอกว่าเขาจะลง แต่ทีนี้เนี่ยเขากลับขึ้นไปแตะเส้นสีฟ้าอีกครั้งนะครับ นั่นก็แสดงว่าเขาบอกว่าเขาจะขึ้น เวลาเขาย่อกลับมาตรงเส้นสีชมพู ปิดเขียวได้ปุ๊บเราเปิด buy เก็บ TP 1 เท่าได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ กราฟวิ่งขึ้นไปไกลเลย ก็ต้องบอกว่าระบบเนี้ยจริง ๆ แล้วมันได้มากกว่า RR 1ต่อ 1 อาจจะไปแบ่งปิดก็ได้ถึง TP 1 นะครับ ปิดครึ่งหนึ่งเปิดมา 0.02 ปิดออก 0.01 นะครับ แล้วก็เอา SL กันหน้าทุนไว้อีก 0.01 หลังจากนั้นก็ run ต่อไป TP 3 ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ TP 3 นะครับ ตรงนี้ก็ TP 3 TP 3 เช่นเดียวกัน ตรงนี้ก็ TP 3 นะครับ นี่ก็ TP 3 นะครับ TP 3 3 หมดเลยนะครับ 3 หมดเลย แต่ก็จะรอนานนิดนึงนะครับ ถ้าถือระยะ TP ที่เป็น TP 3 เท่านะครับ แต่ด้วยระบบนี้ก็สามารถทำได้นั่นเอง แล้วถ้าชอบระบบนี้นะครับ อย่าลืมนำไป backtest เพื่อเสริมประสิทธิภาพ ดึงศักยภาพของระบบออกมาให้ได้มากที่สุด ไม่ต้องไปสนใจในเรื่อง win rate ในอดีตนะครับ เพราะว่าสภาวะของกราฟในอดีตที่คุณเอาไป backtest เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นสภาวะอะไร ให้สนใจสภาวะที่ใกล้เคียงกับปัจจุบันมากที่สุด แล้วก็จดจำเงื่อนไขของการเข้าเทรดให้ได้นะครับ วิธีการ backtest ที่ดีก็คือให้โฟกัสในจุดเข้าของตัวเองนะครับ ว่าเป็นจุดเข้าในรูปแบบไหน เราทำตามเงื่อนไขครบถ้วนไหม เรามีอารมณ์แบบไหนในการเทรด เพราะส่วนใหญ่ backtest เนี่ยจะไปโฟกัสแต่ว่าชนะหรือแพ้ win rate เยอะหรือ RR เยอะนะครับ มันก็เลยทำให้เราเปลี่ยนระบบไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้แบ่งปันให้เพื่อนๆได้นะครับ แชร์เป็นวิทยาทานต่อไป ยิ่งให้ก็ยิ่งได้ แล้วสำหรับใครที่อยากสนับสนุนช่องสามารถกดสนับสนุนได้ที่การสมัครสมาชิกนะครับ หรือใครต้องการแผนเทรดทองคำรายวัน ก็สามารถสมัครสมาชิกช่องได้เช่นเดียวกันนะครับ พูดคุยคอมเมนต์ด้วยความสุภาพ ถกประเด็นด้วยปัญญาพัฒนาสู่ความสำเร็จไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ KC Forex Trading สวัสดีครับ